วันละห้านาทีสิบนาที
โจ โกโจโกตังโก
หรือสามวันหรือเป็นอาทิตย์หรือเป็นเดือนแล้วแต่สะดวก
เป็นเป็น
ประมาณนั้น
เป็นเป็นเป็นเพื่อนแบบ
เห็นไหมคะ
เห็น
สวัสดีค่ะ เปิดหน้าเปิดตาทักทายนะคะ เสื้อประมาณว่าคนที่เราที่เพิ่นถามว่าคนที่ออกมาให้ความรู้ของคนคนอื่นน่ะถามตัวเองว่าตัวเองพร้อมหรือยังหายไม่ได้นะเนี่ยเนื้ออย่างเงี้ย มันเก็บไว้ดีๆลูกอันนี้ตัวที่อยู่ในดินสอหรือเปล่า
ไม่ใช่อันนั้นไมเม
อ๋อเหรอ
ยางลบไมเม
อ๋อ
เป็นเป็น
วันนี้จะสระผมให้น้องดีไหมเนี่ย ไข้มีไข้อยู่เดี๋ยวไข้เดี๋ยวไข้ขึ้นเดี๋ยวลดก็เลยไม่อยากจะอาบน้ำสวัสดีค่ะโอ้ยคิดฮอดกูรูอันนี้อันนี้บ่ลืมเลย <laughs> บ่ลืมเลยพูดที่แนะนำยายสังมาตาใดเท่าใดแล้วคุณวรวุฒิบ่ได้เจอกันโดนยายสังบ่ได้อ่านคอมเมนต์กะขอโทษขออภัยเด้อยายสังไปจังซี่คะได้เว้ากะลิ้นรั่ว <laughs> คะได้เว้ากะลิ้นรั่วรั่วรั่วไปนะคะคุณลำดวนเบิ่งจาก <coughs> ขออภัยนะคะ อืมจะติดหลานใช่ไหมปกติแล้วถ้าคนหนึ่งเป็นจะเป็นน้ำกันเหมือนเห็นไหมคะแห้งหูว่ามันยากก็ได้แห้งบืนประมาณนี้ประมาณนี้นะคะสวัสดีสวัสดีค่ะทักทายเอากันเด้อประมาณเนี่ยคือยิ่งอยากรู้ยิ่งภาพนิ่งมันเป็นแค่ระยะสั้นมันเป็นแค่ระยะสั้นช่วงนี้แม่งก็จะแบบก้มๆนานๆหน่อยอะไรประประมาณนี้ก็จะพยายามบอกเขาเพราะว่าลูกเบิ้งดูเหลือเกินพักเนี่ยเออประมาณว่าเขาก็เป็นเขาลงได้คือต้องแบบไปไปตาม ตอบคอมเมนต์เออไปตามไปหาเพื่อนเพื่อนมาหาเราเราไปหาเพื่อนอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเราก็แบบไม่ได้ไม่เลยเขาอ่าบอลืมจังไรกับบอลืมนะคะเพิ่นไอ้ผ้าเข้ามาจังสันจังสีมีปัญหาอย่างใดกะ อ่าคุณวุฒิเนาะผ้าซอยย่ายแก้ไขตรงนั้นตรงนี้นะคะย่ายมาลืมนะสวัสดีค่ะโอ้ยคิดฮอดกูรูอันนี้อันนี้บ่ลืมเลย <laughs> บ่ลืมเลยพูดที่แนะนำยายสังมาตาใดเท่าใดแล้วคุณวรวุฒิบ่ได้เจอกันโดนเครื่องมือครบทุกทุกตัวแล้วนะคะสามารถสั่งรายได้ได้แล้วแต่เหลือแต่โปรแกรมสมาชิกที่เขายังไม่ปล่อยใช่ไหมคะหมายถึงว่าที่ที่เพิ่นให้เดือนนี้โอเคขึ้นก็ก็เดือนไปแล้วนะคะก็ก็ก็ไม่รู้เป็นด้วยอะไรด้วยแบบยายสังอาจจะลงภาพเพิ่มหรือเปล่าแล้วก็อีกในหนึ่งก็คือว่าภาพเก่าๆคนก็ยังต่างคือเก็บมาถ่ายนะคะสวัสดีค่ะ
ต้องกินข้าวก่อนนะ
เอา หลานน้อยค่ะทุกสิ่งอย่างที่ที่ที่เฮ็ดที่หวังที่ตั้งใจอยู่นะคะขอให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีทุกคนนะคะมาส่งกำลังใจค่ะเป็นว่านอนเหมือนเดิมก็มีเวลาน้อยมากอยู่กับโทรศัพท์ <laughs> ประมาณนั้น แม่ลูกอ่อนค่ะเป็นแม่ลูกอ่อนอ่ากับกะ คือกันกับติดกับไปหาเพิ่นเอาย่านบอกพิษย่านแบบติดแดงเนาะ <laughs> ยายสังก็ขอบอกแบบอื้อกันป่านนี้แล้วนะคะอ่า จากมื้อไหนมื้อนี้ฝนจิตตกมันเนาะเลี้ยวออกข้างนอกก็เป็นครึมๆอยู่นะคะเป็นครึมๆอยู่กับหอดเวลากับยานจิตตกอยู่คือเก่าแหละค่ะคิดว่ายายสังว่าก้าวไปจนแบบสามารถที่จะรับรายได้อ่าได้สั่งมาคิดเบื้องนะยากมากเลยอยากยากอยู่ยากอยู่ตอนแรกอันที่ว่ามันจากง่ายๆอยากเรียนรู้อยากรู้อยากรู้ใช่ไหมเพราะพอรู้ไปเป็น step ก็ใช่แม่จ๋าก็บอกใช่ไงใช่ไหมลูก
แต่มันนานได้กลับบ้าน
นานได้กลับบ้านอ้าวก็ต้องเรียนตามเวลา อินเทอร์เน็ตแม่จ๋าชอบมีปัญหาเวลาแม่จ๋าอะไรนอนเหมือนเดิมก็มีเวลาน้อยมากอยู่กับโทรศัพท์ <laughs> ประมาณนั้น แม่ลูกอ่อนค่ะเป็นแม่ลูกอ่อน มาต่างหากใช่ไหม
เอาไหม
มันมาต่างหากเหรอน้อง ใช่ไหมลูก ใช่ไหม ตัวเองมีรายได้หรือยังตัวเองรับรายได้หรือยังถึงจะออกมาให้ความรู้ให้อ่ะประสบการณ์ของคนอื่นความหมายเพิ่นก็คือว่า <laughs> นะคะอ่าต่อต่อเมื่อกี้นะคะโบนัสโบนัสบอกเลยว่าโอเคมากๆเลยแต่ว่าเราต้องขยันคือเรายังไม่ดังเราชอบ
อันนี้เลโก้
เสียงไอ เสียงไอ
นี่เลโก้อันนี้ยางลบ
โอเค
ช่วยโกโจเอง
ค่ะ
อาหารโกโจอยู่ในนี้
น้องไปหาน้องไปหาแก๊บบี้สองร้อยสามร้อยแล้วเนี่ยมันก็เป็นตาเขาเจ้าได้นะคะเป็นตะมันพอค่ะเป็นแบบนั้นเป็นตะมันนะคะคนกับยินดีกับเพิ่นเขาจัดส่งแบบคุยกันหลายคนแน่ก็เลยบอกเง่าแน่ประมาณนี้มื้อนี้คุยโดนอุ้มนะ และกระเพาะกระติดน้ำหลานเนี่ยเดี๋ยวกับพูดเบาไปกระสะอึกสะนั่นไปประมาณนั้นมึนเห็นไหมคะแห้งหูว่ามันยากก็ได้แห้งบืนประมาณนี้ประมาณนี้นะคะสวัสดีสวัสดีค่ะทักทายเอากันเด้อประมาณเนี่ยคือยิ่งอยากรู้ยิ่งสังก็จะเป็นประมาณนั้น <laughs> หลานยายสังก็จะเป็นประมาณนั้นแหละค่ะน้องน้องหยิบปากกากับกระดาษให้แม่จ๋าเร็วๆประมาณนั้นนะคะครูสงโอสงขลาสงขลาอ๋อไปเฮ็ดสวนดินจีหรือยังประมาณนี้เนาะคะก็ได้ก็เป็นกำลังใจให้เด้อคือเก่าล่ะคือหอดสุดพอทุกคนคือเก่านั่นแหละค่ะเฮาได้มาน้ำกัน <laughs> สวัสดีค่ะ นะคะยืนยันตัวตนเฉยๆค่ะกำลังใจมาส่องส่องมาส่องแอบส่องเขาแอบส่องอยู่
โกโจยังไม่บอก
แอบมองเธออยู่นะคะประมาณนั้น แอบมองเธออยู่นะคะมึนเห็นไหมคะแห้งหูว่ามันยากก็ได้แห้งบืนประมาณนี้ประมาณนี้นะคะสวัสดีสวัสดีค่ะทักทายเอากันเด้อประมาณเนี่ยคือยิ่งอยากรู้ยิ่งสวัสดีทุกคนในห้องนี้นะคะสวัสดีทักทายเกี่ยวก้อยเกี่ยวแขนเอากันเด้อค่ะนะคะอ่าคุณคุณบุญเนี่ยเป็นปรมาจารย์ละล่ะเพิ่นมาตั้งแต่
นี้ นี้ นี้
อ่าในในในช่องอ่าการช่องในกระดิ่งแจ้งเตือนมาบอกว่าให้เริ่มละถ่ายทอดสดโต้ตอบอีกประมาณนี้นะยายสังก็เลยออกมาเลยจักนอนห่วงเขาแหละเนาะเขาก็เป็นห่วงว่าเขาเห็นเฮาเบิงหลายกระยานอ่ะเสียสุขภาพโน่นนี่นั่นเขาก็ว่าไปประมาณนี้นะคะคุณวุฒิเป็นยังไงเนาะสบายดียายสังอ่ะไปส่องไปนะคะจังไดก็ขอบคุณอีกเทื่อหนึ่งเด้อค่ะ <laughs> ขอให้สำเร็จเด้อผู้ใดเห็นอย่างยายดอกกับเฝ้ามาเฝ้ามาเฮ็ดไปเฮ็ดไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็สำเร็จสำเร็จเองละยายคุณบุตรเพิ่น หรือว่ามันอันนี้คือตัวเดียวกันไหม ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ อันนี้คือตะเกียบ อันนี้
จังได เป็นจังไดคะโอเควะคะผ่าน
คำนั้นหนูพูดตลอด
ยังยังอยู่หม่องเตาเด้เนาะค่ะนะยังอยู่หม่องเตาเนาะยายสังกระจอกบงยอยเอ๊ะเพิ่นเป็น <laughs> บอกเลยคุณคุณวุฒิสตรีมยายสังบ่เห็นหยังยายสังเห็นเลี้ยวเห็นอยู่ค่ะเลี้ยวเห็นทุกมืออยู่ขึ้นทุกมือให้อยู่เอ่อตื้มมือละนิดละน้อยละนิดละหากันประจำอยู่แล้วยายดอกนี่นะคะยายดอกไม้เนาะไปหากันประจำอยู่แล้วนะคะแล้วคุณครูคณิตเนี่ยแบบเขามาได้ไหลไม้ยังสินะคะแล้วคุณแม่ยวนอย่างเงี้ยน้องหยิบปากกากับกระดาษภาพนิ่งมันเป็นแค่ระยะสั้นมันเป็นแค่ระยะสั้นช่วงนี้แม่ก็จะแบบก้มๆนานๆหน่อยอะไรประมาณนี้ก็จะไปง่ามบอกเขาเพราะว่าลูกเบิ้งดูเหลือเกินพักเนี่ยเออประมาณว่าเขาก็เป็นอะไรเขาอ่าบ่ลืมจังไรกับบ่ลืมนะคะเพิ่นไอ้ผ้าเข้ามาจังสันจังสี่มีปัญหาอย่างใดก็ อ่าคุณวุฒิเนาะผ้าซอยย่ายแก้ไขตรงนั้นตรงนี้นะคะย่ายมาลืมนะให้เท่าไหร่
ไม่แหละ เอาไหม
อาการไม่ค่อย ดีอุ้ยนี่ นี่มันรักมันแพงเลยนะเนี่ย <laughs> บอกเลยคุณคุณวุฒิสตรีมเนี่ยสั่งบ่เห็นอย่างเนี่ยสั่งเห็นเลี้ยวเห็นอยู่ค่ะเลี้ยวเห็นทุกมืออยู่ขึ้นทุกมือให้อยู่เอ่อตื้มมือละนิดละน้อยละนิดละรู้สึกนะคะเฮ็ดมาน้ำกันเอออยากอยากผ่านคือห้องความหวังของเฮานะคะอยากไปเอ่ออยากก้าวข้ามมองนี่ก้าวข้ามมองนี่คนที่ยังบ่ไปเฮ็ดสวนดินจีหรือยังประมาณนี้เนาะคะก็ได้ก็เป็นกำลังใจให้เด้อคือเก่าล่ะคือฮอดสุดพอทุกคนคือเก่านั่นแหละค่ะเฮาได้มาน้ำกันเดือนนี้โอเคขึ้นก็ก็เดือนไปแล้วนะคะก็ก็ก็ไม่รู้เป็นด้วยอะไรด้วยแบบย่าสังอาจจะลงภาพเพิ่มหรือเปล่าแล้วก็อีกในหนึ่งก็คือภาพเก่าๆคนก็ยังต่างคือเก็บมาอ่าในในในช่องอ่าการช่องในกระดิ่งแจ้งเตือนมาบอกว่าให้เริ่มละถ่ายทอดสดโต้ตอบอีกประมาณนี้นะยายสังก็เลยออกมาเลยจักน้อยแกบบี้หายไปไหน
ยาโบซาคุณนะ
เน็ตไม่จ๋าหาเน็ตเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็คืนมา
ซาโบโบ
บนย่ายไหลสดย่ายสังก็บ่เห็นจะเถื่อย่ายลงแล้วย่ายสังจังเห็นทุกเทื่อประมาณ <laughs> เพราะว่าเฮาไหลบ่เป็นเวลาก็ทำมันในของย่ายสังก็คือกันเพราะเดี๋ยวก็คืนมาว้าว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 ยา
ซาคุณนะแบบอยู่เรียว ยาบูโบ ซาคุณนะ
วว้า
โชว์หมดแหละโชว์หมดแหละ
ส่งหน้าออกกล้อง แบบคุยกันหลายคนแน่ก็เลยบอกเง่าแน่ประมาณนี้มื้อนี้คุยโดนอุ้มนะ และกระเพาะกระติดน้ำหลานเนี่ยเดี๋ยวกับพูดเบาไปกระสะอึกสะนั่นไปประมาณนั้นเห็นไหมคะ
ถึง
สวัสดีค่ะ เปิดหน้าเปิดตาทักทายนะคะเสื้อ โอ้โหปิดก่อนเราเบาๆโอเค ครบไหมอะไรน้องครบไหมลูก
ไม่ครบ
อะไรนะไม่ครบอะไรน้องนะคะจังไรก็ขอบคุณอีกเทื่อหนึ่งเด้อค่ะ <laughs> ขอให้สำเร็จเด้อผู้ใดเห็นอย่างง่ายดอกกับเฝ้ามาเฝ้ามาเฮ็ดไปเฮ็ดไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็สำเร็จสำเร็จเองละย่ายคุณบุตรเพิ่นได้กับป่าโลกป่ารายได้ออนไลน์เลยเพิ่นบอกเลยว่าอ่าถ้าไม่แน่ใจตัวเองน่ะไม่บ่ต้องไปบอกว่าต้องไปแนะนำผู้ใดเลยเพิ่นวางสิเพราะว่าเดี๋ยวจะบอกไปในทางผิดๆมันของคนมีแม่เขากับแม่จ๋าแม่ยายคือแม่จ๋า <laughs> แยกกันไปเขาก็เลยบอกว่าอ่ะอ่าน้องเป็นไปโรงเรียนอ่ะน้องเอาโควิดไปติดเพื่อนเขาว่าอย่างงี้ก็เลยบอกใครบอกว่าน้องเป็นโควิดน้องอย่าเวลาไม่ตรงซักวัน เอาที่สะดวกเอาที่ตัวเองสะดวกนะคะ
อันนี้ก็จัก หนูก็จัก หนูก็จักหนูก็จัก
วันนี้อยู่ บ้านวันนี้อ่ะเนี่ยนะคะไปโอเคบอกเลยว่าโบนัสโอเคโอเคมากๆสำหรับตัวเจ้าของเองนะบ่บ่บ่คิดหรอกว่ามือละสี่ละห้าเหรียญเขาเจ้าผู้ลงคนมือละย่านว่าออกมาให้ความรู้ผิดๆในในในช่องคนคนใหญ่อ่ะคนที่แบบว่าให้ให้ความรู้กับอ่าคนที่เฮ็ด ไลน์ไปไหน
ตัวโกโจหายอยู่บนรถ
ตัวโกโจ เหรอและ
โกโจโกโจ
และและไอตัวอันนั้นนะตัวเขาผู้ผู้หญิงอะชื่ออะไรเขาชื่ออะไรนะ
อะไร
น้อยหายจูเลียว จะมา stream บอร์ดเลยน้องน้องสุนันนะคะ stream ย่ายเหลือย่ายายว่าติโทรหาหนูอยู่ <laughs> stream น่ะย่ายย่ายสละอยู่ stream กับโบนัสเป็นอันเดียวกันเพิ่นว่าสวัสดีค่ะน้องคนสวัสดีค่ะน้องคนเก่งเอาสวัสดีค่ะบอกแบบโอ้โหดีมากเลยเขาบอกว่าอ่ะยังแบบว่าแต่แต่อะไรน้องสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณยายทั้งหลายแต่เขาบอกว่าเลยว่ายายสังไลฟ์นี่ก็คือแบบ บ่ได้คาดหวังอย่างเพราะยายสังไลฟ์บ่บ่บ่เป็นตามเวลาประมาณนี้บ่ตามเวลาแล้วแต่คือสะ